นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
เจริญพรก็มีโชค ใช้ละแนวที่อาจารย์บอกเอามาให้ บ่ได้จักอย่าง
ลืมหมดเลยครับ
โอ้ยสั่งหยังบ่ได้อีกตัวนี้
เฝ้า เฝ้าแห้งครับ บอกพอดี
บอก
เฮ็ดเวียกอยู่หน้า
บอกบอก
บัดลืมเวลาบัดนี้นึกว่าบ่ทันค่ำ
อืม
มากดเบิ่งโทรศัพท์ปุ้ยห้าโมงครึ่ง
อืม บอกให้มาแต่มื้อเช้านี่ ก็มายังมื้อแลง
โอ้ย
ได้ออกไปหาอยู่หน้าออกไปหาอยู่หน้าแล้วก็บอกเอาของไปให้นะยังมันนี่ก็บ่ได้จักอย่าง โอ
อาจารย์
้
ไปไปตามฮอดหน้าเลยดิ
ย อืม
ห้าโมงครึ่งปุ๊บผมหยุดทุกอย่างเลยเฝ้าไปเอาควายออกคอก
อืม
ออกมากินหญ้าครับแล้วก็ ลืมทุกอย่างเลยบัดนี้ก็เลยเฝ้าเขามา
อืม
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานให้อาจารย์จะเข้าก่อนแล้วนี่งานก็เฮ็ดให้แล้วแล้วเด้ครับอาจารย์
งานยังไง
เอาเฮ็ดเฮ็ดงานให้พระอาจารย์เมื่อกี้นี่เด้
อ๋อ
คันเป็นพระอาจารย์บ่บอกว่า เมื่อคืนนี่กุ้งมานี่ ผม อาจสิซอดพ่อวอมื้ออื่นเช้า
เนาะ กุ้งมาสิเลยบ่ได้เลยมาได้มา
อันนี้ได้ยินข่าวว่ากุ้งมาอีก ได้ยินข่าว อาจารย์อาจารย์ก็ทิ้งท้ายไว้เนี่ยกุ้งมาอีกแล้วเด้อนั่นเนี่ย
อืม
ย่านคนมีโชคว่าของมาไว้ เป็นยังไงครับอาจารย์คือคือว่ากุ้งมากุ้งมาแนวใด
โอ้เพิ่นกุ้งมาถวายเพล
แน่
เวลาปวด มันขึ้นฝันมันจะเบิดเข้ามาล่ะ
อ๋อ
ฝันว่าปูว่าปูโยนกุ้งมาให้มันขึ้นนี่
ปูเอากุ้งมาให้อีกแล้ว
อืม แปลกเรื่องงวดนี่
เทื่อที่สองนี่ครับอาจารย์นี่ที่เอากุ้งมาให้
อืม อืม งวดแรกเอากุ้งมาให้มาโยนกุ้งมาให้สองตัวบ่
ครับ
กุ้งเปลี่ยนนะ
ครับ
เออแล้วก็เขียนใส่กระดาษมาให้เห็นบ่
แม่นครับ
อ๋อ
แล้วก็เขียนใส่กระดาษเอาเอาไป
เออ แล้วมันก็ไปเห็นบ่
ครับ
มันขึ้นมันก็โยนกุ้งมาให้อีกสองตัวคือเก่า
เอากุ้งมาให้อีกสองตัวคือเก่า
อืม มันจะมีความหมายอย่างอีกเนาะบัดนี้ซั่นดอก
โอ้เป็นปูมายำบ่ครับอาจารย์เพราะว่ากุ้งสองตัวอีกคือเก่า เอาจักจักตัวครับรอบนี้
ก็นั่นล่ะ สองตัวโยนมามาขึ้น
สองตัว
ก็บ่ได้ว่าหยังกันก็บ่ได้ว่าหยังอีกหรอกก็ ไปถามหยังอีกปู่ กุ้งนั่นโยนกุ้งมาให้บัดนี้ว่ามันว่าเดียวโยนมาให้สองตัวนั่น ในความฝัน
ครับ ตายบ่ครับกุ้ง
บ่โยนมาทีแรกนะโยนมาสองตัวแรกนะ
ครับ
บ่ตายบ่ตายทุกงวดก็บ่ตายมาล่ะ
ครับ
บัดนี้ก็จะได้เขาก็เลยว่าไปเอาไปเบิ่งโยนมาสองตัวก็เออก็บ่คิดหยังหรอกก็ถามมันก็เลยก็ ก็สงสัยก็บ่ได้ถามมันเรื่องนั้นเรื่องนั้นหรอกก็เลยว่าเอออะไรมันจะมาอย่างนี้ที่กัน ก็ได้เรียน จะปิดประตูโยนมาอีก กุ้ง
ย้อนมาอีก
อืมสองตัว
สองตัวอีกคือเก่า
แต่ว่าเป็นกุ้งตัวที่ส่วนงวดสองอันเทื่อที่สองเป็นกุ้งสองตัวคือเก่าแต่ว่าตายบ่เน่าดิแต่ว่าตาย
แน่ อืม รอบแรกที่ปูมาก็เอากุ้งมาให้สองตัวกุ้งเป็น
อืม อืม เอามาให้งวดบ่บ่ได้โยนงวดนี้โยน
มาเมื่อคืนนี้ แต่ว่าเมื่อคืนมาให้สองเทือ
อืมก่อนสิไปก็จังกันที่แรกว่ามันจบแล้วนั่นสินะในความฝันว่ามันเออสิ
ครับ
ที่จำนี่เลยบัดก่อนสิไปนะ
ครับ
เอาว่าซั่นโยนมาอีก
โยนมาอีกสองตัวแต่ว่า
แต่ สองตัวนี้เป็นตัวที่ตายแล้ว
แต่เป็นกุ้งตาย
แต่ว่าบ่เน่าเด้อ
บ่เนา
อืมกุ้งตายเลย
โยนมาให้สองตัวแรกเป็นกุ้งเป็น
อืม เป็น
บัดปูสิไป
นั่นมัน
เอาโยนมาอีกสองตัวเป็นกุ้งตาย แต่ว่าหังสองตัวคือเก่า
อืมแต่ว่าในในความคิดเดี๋ยวนี้ให้ตีเนาะ แต่อาจารย์ตีเป็น ศูนย์สองเก้าเก้าสองเก้าศูนย์สองเนี่ย
ศูนย์สองเก้าเก้าศูนย์สอง
อืม
นะครับ ศูนย์สองเก้าเก้าศูนย์สอง
เพราะว่ามามาลักษณะนี้เพราะว่า มันมีเลขสไนตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่สองคุณเห็นบ่สองตัวที่แรกเห็นบ่เอาไข่ไปทุบหัว
แม่นครับใครใครสองหน่วย
เอาไข่ไปมันก็โง่จังนะ
ครับ
นั่นแหละตะกี้มันสิบ่มีมันมาสองมานำมันเห็นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้บ่แม่นอันนี้ชุดไม้ชุดไม้ชุดเฮาลง
อ๋อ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 
มันมีเจ็ดสอง ราง
อ๋อนี่
อืม
อืม น่าคิดอยู่นี่นี่ครับมีฮอตทั้งกุ้งตายทั้งกุ้งเป็นบาดนี้
จำก็อยู่ในหั่นน่ะ มันจะเป็นอัน สองศูนย์เก้า กับ กับอัน เก้าศูนย์สองนี่แหละ เท่านั้นดิ
แต่ว่าตอนแรก ตอนแรกที่ลงเขียนลงว่าเก้าศูนย์ห้านี่
อืม
ปู่บอกว่าบ่แม่น
อืมเพิ่นเอาสองขึ้นมาแทน
ก็เลยเอาสองขึ้นมาก็เลยเอาสอง
อืม มาแทนหา
เอา เอาสองมาแทนห้าเป็นเก้าศูนย์สอง
อืม
มานี่พอเป็นเก้าศูนย์สองแล้ว ฝันต่อมาอีกเอากุ้งมาให้สองตัวแล้วก็ เอากระดาษให้พระอาจารย์เปิดออกเบิ้งเห็นตัวเลขสองเก้าสอง
อืม อืม
แดงจึงคืงอยู่ในกระดาษ
อืม
แต่มารอบนี้ กุ้งสองตัวแรกที่โยนมาให้เนี่ยเป็นกุ้งเป็น
อืม
แต่ก่อนปูสิไปโยนมาให้อีกสองตัวเป็นกุ้งตาย
อืม
หรือว่าสิมีศูนย์เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่บ่เนาะบาดนี้เนาะพระอาจารย์ก็เลยคิดว่าสิเป็นเก้า
เก้าศูนย์สองที่แรก
ศูนย์เก้าศูนย์สอง ศูนย์เก้าสองประมาณนี้บ่ครับหรือยังไง
ศูนย์สองมันจะเป็นอัน ศูนย์ถ้าเป็นสองเป็นสองเก้าก็เป็น ศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้าเป็นสิบ่ครับ
อืม
หรือว่าตัดเลขเก้าศูนย์สองออกปูเลยมามาอย่างว่ามันมันยังมี
อืมนั่นน่ะก็คิดว่าจั่งซั่นล่ะ
ยังมีศูนย์อยู่บ่
เออ
เพราะว่าจะลืมว่าไข่ที่ครับมาที่แรกไข่มาก่อน
ก็นั่นน่ะก็จะคิดจังซั่นน่ะ
เราเป็นเราเป็นไข่สองหน่วยแสดงว่าต้องเขียนเก้าศูนย์สองลงอีกตัวนี้ครับอาจารย์
เออ
เขียนเป็นเก้าศูนย์สองหรือว่าสิเป็นศูนย์สองเก้าดีครับ
อันอันนี้มันจะเป็นอันตัวนี้มันจะเป็นอันตัวอันตัวที่เพิ่นเขียนให้นี่บ่
แม่นครับสองเก้าสองปูเขียนใส่กระดาษให้
อืม บัดนี้มันเอาสองมาไว้ทางหน้าเป็นสองสองเก้าจังซี่ก็ได้หรอกบ่เป็นหยังหรอกแต่ว่าว่าเพิ่มแต่เก้าศูนย์สองโอ้นสองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้าป่ะครับ
อืมเพราะกุ้งเน้นเน้นที่กุ้งมันบ่
ครับ
เพราะว่าสองมันมันมีสองอยู่แล้วแต่ว่าเน้นที่กุ้งเป็นสองศูนย์เก้า
ครับ แสดงว่าปูบ่ให้ทิ้งเลขตัวนี้คักๆนี่
ก็มันก็อยู่สองศูนย์เก้าเก้าศูนย์สองอย่างนี้แหละอยู่ในนี่แหละ
ครับตอนแรกบ่คิดครับ
บัด บัดนี้ถ้า ถ้ามันสิเป็นเบิ้ลเด้อลักษณะมันจะเป็นเก้าเก้ากับสองสองเท่านั้นดิ
ถ้าจะเป็นเบิ้ลจะเป็นเก้าเก้ากับสองสอง
อืมถ้าเบิ้ลนะ
อืม
เพราะกุ้งมันบ่
ครับ
เพิ่นยกมาสองเทียมันบ่
ครับ
อันนั้นถ้าถ้าถ้าเฮาตีเป็นเบิ้ลนะ
ครับ
บัดนี้ถ้าถ้าอันนั้นอันนั้นเพราะว่าเพิ่นเขียนเก้าสองสองเก้าสองที่แรกกันบ่
แม่นครับ
เออมันก็ต้องถ้าเบิ้ลมันจะเบิ้ลสองสองกับเก้าเก้าเท่านั้น
อืมถ้าเบิ้ลสิเบิ้ลสองสองกับเก้าเก้าดีครับ
อืมตอนนั้นคือเก้าหั่นน่ะปูปลาขาวบ่มีหยัง
ผู้ปะขาวว่าไม่หยังโอ้ผม
จำได้ว่างวดเจ็ดสองที่เพิ่นมาเจ็ดสองแล้วก็นิ่งนิ่งอยู่ตลอดจำได้ว่างวดนั้น
มันออกป่ะครับ
นะ
ออกบ่
ปูไห้อันนี้ปูปลาขาวดินี่มันมันปูมันมันปูดิ
ครับ
ตะกี้ปูปลาขาวก็ได้มานี่
ครับ
ปูปลาขาวคือว่าตายตัวเราอยู่แล้วล่ะ
แต่ปูปะขาวเพิ่นเขียนให้สามโตเพิ่นเขียนแปดเจ็ดสองปูปะขาวเขียนแต่ว่าเลขแปดพระอาจารย์บ่ให้เขียนลง
อืม เออ อืม
ให้เขียนแค่เจ็ดสอง
อืมนั่นแหละมีซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละ
เพราะว่าปูมาย้ำโตสองศูนย์เก้านี่แหละผมว่า
โอ้ขีดไว้ขีดไว้ขีดตัวนี้แหละ
ขีดตัวใดครับ
สองศูนย์เก้านี่แหละ
ขีดเส้นใต้ป่ะครับ
อืม
หรือสีวง
ลงมือสุดท้ายเอา
แล้วกระสังกับบ่ต้องขีดละครับ
บอกครับเพิ่นไปนี่เพิ่น
อ๋อเอาขีดจักหน่อยเนาะขีดไว้จักหน่อยเพราะว่าปูมาย่ำก็เลยต้องขีด
เพราะว่าถ้าบ่ห้อยสองมาที่แรกบ่ได้คิดยากดิ
ครับแต่ก็แปลกอยู่รอบนี้ไข่เก่ามาให้สองหน่วยกุ้งเก่ามาให้ทีละสองตัว คิดว่าปูสิมาเน้นตัวนี้ล่ะตัวหลังสุดนี่ล่ะผมว่า หรือว่าเขาอาจจะคุยกันบ่ทันใดก็ได้
อืม
เพราะว่าเป็นเลขสัญจร
อืม
มีความเป็นไปได้บ่ครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอเบิ่งก่อนออกสองวัน ว่าปูจะยังมาย้ำตัวเก่าอยู่บ่
เท่านั้นแหละแต่ว่า มากกับมากรอบแรกมันก็ให้ สองเก้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าเนาะ
ครับ
เขาตีเขาตีเอานะเก้าศูนย์ห้า
ครับแมนแมนเตียวเก้าศูนย์ห้าเตียว
ก็เลยพ่วงสองไว้แม่นบ่
แมนครับ
ว่าใครสองหน่วยน่ะ
ไข่สองหน่วยก็เลยติดสองไว้
บัดนี้ มาเที่ยที่สองเพิ่นก็เลยเอาสองขึ้นมาบ่เอาบ่หาเอาไป
ครับ
หาหาบ่ได้หยังบ่บ่ได้หาบ่บ่เอาสองใส่จังซี่นะ
ครับ
กับเขียนสองเก้าสองให้นะ
ครับ
อืม นั่นน่ะเอาก็เลยบ่เอาตัวนั้นบัดนี้เพิ่นมาย้ำอีกเพิ่นมาเมื่อคืนอีก มันก็บ่ตอนสุดท้ายก็ทิ่มกุ้งตายมาให้นี่แหละ
ครับ
นั่นน่ะ แต่ว่าสองอยู่นี่มันก็
สอง
สองมาจะได้มันจะได้สองสองนี่มันก็ถือว่าสองอยู่อยู่จังซี่นะ
ครับ
เก้าเก้านี่บ่ทิ่มบ่เก้ากับสอง
เก้ากับสอง
บัดนี้ปูนี่กุ้งมาอีกตัวมันตายอีกสองตัว
ครับ
มันก็บ่ได้เปลี่ยนนี่เลยมันก็มันอยู่เก่าน่ะแต่ว่าเฮาตีไปเท่านั้นซื่อๆนะ
บ่ได้เปลี่ยนครับเลขบ่ได้เปลี่ยนเลขอยู่ยังอยู่ของเก่าอยู่
อืม
อืม
เพราะว่างวดแรก เอาไข่ไปทุบเอาไข่ไปให้มันรู้นี่เห็นบ่
ครับ
เฮาก็ว่าเฮาก็ได้ตีเป็นเก้าศูนย์ห้าเพราะว่ามันเคย มันบ่ล่ะ
ครับ
บัดนี้แต่ว่ามันมีสองหน่วยเนี่ยมันก็นี่แหละมันค่า
ครับ
ทำนี่ละมันสิแม่นน่ะเพราะว่ามาดูแต่ได้เกิดว่าย่ำตัวนี้
ย้ำตัว
สองเก้านี่แต่ว่าสองเก้าบ่บ่บ่อยใส่ดอก
สองเก้าสองเก้า ที่ว่าสองเก้าสิอยู่
อืม
มีทั้งกุ้งเป็นมีทั้งกุ้งตาย กุ้งกับกุ้งสองตัว
อืม
<laughs> เอาให้ก็เอาให้ทีละสองตัวไข่ก็มาให้สองหน่วย
มันก็ตีบ่ยากนี่กันกันเป็นตีมันบ่ล่ะมันจะเป็นแค่สองเก้ากับเก้าศูนย์
ครับ
เท่านั้นนี่เห็นบ่ล่ะ
ครับ
ถ้าเบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้ากับสองสองเท่านั้นตัวเพราะว่าเก้าเก้าเพิ่นเน้นตะกุ้งออกมาทีละสองมันบ่ล่ะ
ครับ ครับกุ้งมาทีละสองทีละสอง
บัดสองสองเพิ่นให้มาแล้วตัวสองเก้าสองมันบ่ล่ะ
ครับแม่น
มันถ้าเบิ้ลนี่นี่ มันจะมัน
เอาเดี๋ยวจังใดก็ ขันมีการ ทางในเขามีการเปลี่ยนแปลงจังใดปูคือสิมา มาย้ำมาเน้นหรือว่ามา มาบอกอยู่ดอกเนาะครับอาจารย์เนาะ แต่ว่างวดนี้ คล้ายๆกับงวด หนึ่งเก้าเลยดิครับเพราะว่า ปูอื้อเอาไปอื้อเอาไปโลดไหม
อืม
ลักษณะนั่นเลย
อืม
กระดาษกระเดให้เบิ่งเอามันบ่ครับประมาณนี้
อืม
อืมเอาจังไดก็น่าจะน่าจะนิ่งแล้วล่ะครับคิดว่าเนาะพระอาจารย์
โอ้ปัจจุบันมันมันมันบ่ไปไสมันบ่ไปตัวอื่นมาเกี่ยวไง
ครับอยู่แตาซ้ำนี่ล่ะอยู่แตาตอนนี้คืออยู่แตากับกุ้งนี่
อืม อืมแต่ว่ามื้อนี้มีโยมผู้นึงโทรมาถามว่าโทรบ่โทรคุยกับพระมหากลางป่านะ
ครับ
ว่าเลขสิบเก้ามันต้องมีที่มาที่ของพระอาจารย์ไข่ท่าน ว่าบ่มีหรอกก็อาจารย์สอบไปซื้อว่าซั่นดอก
<laughs> ครับ ครับไม่มีที่มาที่ไปครับสิบเก้า
อาจารย์สอบไปซื้อนะว่าซั่นว่าแต่ว่าเขาบ่เพิ่นก็บ่เชื่ออยู่นั่นแหม
ครับ <laughs> เอาโอเคครับผมเดี๋ยวจังไรก็สิรบกวนพระอาจารย์สักนี้แหละครับเดี๋ยว
อ่า อ่า
มืดเขามืดเขาแล้วเราไปเอาควายเขาขอกก่อนครับบัด
อ่า อ่าสาธุสาธ
ครับ
ุ
นมัสการครับผม